สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆครับผมเช้าตรู่เลย ของวันศุกร์ ก็ สิมาอัปเดตอาการล่าสุดของเจ้าทองพันชั่งครับผมพี่น้อง หลังจากที่ให้ยาไปเมื่อวานนี้แล้วก็ ตอนนี้มื้อแลงครับผม ให้ยาไปแล้วอาการยามมื้อเช้าสิเป็นจั่งใดครับผมพี่น้อง นี่ครับอาการ เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่รอดครับผม โอ้ย เมื่อยเลย บ่รอดครับผม ไปแล้วครับผม นี่แหละครับ ห่วงขาเพิ่นก็ได้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เลย ครั้งสำคัญเลยครับผม เป็นนกต่อโตฮักโตแพงเลยแหละครับผมพี่น้องเอ้ย มาเกิดแต่กับนกต่อผม เมื่อยเลยครับผมพี่น้อง หมดกำลังใจแล้ว ไปแล้วครับผมพี่น้อง เราบอก ก็ จักสิจั่งใดล่ะครับบัดนี้ ต่อไปสิไปต่อหรือพอส่ำนี้ก็บ่จักเด้อครับพี่น้อง หมดกำลังใจแล้วครับผม ย้านแม่นพออยู่ดอกครับผมพี่น้อง จักสิหาตัวใดล่ะครับผมมาแทนบัดนี้ เมื่อย ก็บ่รู้สาเหตุนะครับพี่น้อง ก็ออกไปต่ออยู่ดีๆ แล้วครับผม ก็พาเพิ่นไปต่ออยู่ดีๆ ครับผม ก็บ่รู้ว่าติดเชื้อมาแต่ไสจั่งใด ว่านกอยู่ในบ้านก็บ่มีอาการจักโตแหมครับ ก็ปกติอยู่ โอ้ย นี่ครับผม ปิดตำนานแล้วครับผมพี่น้อง เจ้าทองพันชั่ง นกเก่งนกหมานผม ก็ส่ำเอาเพิ่นขึ้นมาตายแล้วครับเนาะ ติด ก็ส่ำเอา นำกลับมาตาย โอ้ย ผมก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับ ปิดตำนานไปแล้ว จุกครับผมพี่น้อง ว่าบอก จุกเลยผม ตื่นขึ้นมา อันดับแรกที่เปิดประตูบ้านออกมาก็คือมาเบิ่งเพิ่นนี่แหละ มาฮอดก็บ่เห็นยืนอยู่คอนครับผมพี่น้อง ก็ 90% แล้วครับคิดว่าบ่รอดแล้วคันบ่เห็นยืนอยู่คอนก็ได้ ก็แม่นอีหลีครับผมพี่น้อง บ่มีคำว่าฟุกแล้ว เรียบร้อย จักเสียจั่งใดต่อเด้อครับบัดนี้พี่น้อง คือสิเซาเลี้ยงก็บ่จัก เซาเลี้ยงเซาต่อก็บ่จัก หรือจั่งใดดีโอ้ยเมื่อย ก็ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจครับผมทุกคำแนะนำจากอาจารย์จาก FC เนาะครับเนาะที่ คอมเมนต์เข้ามาครับผมว่ารักษาจังซั่นจังซี่ครับผมให้ยาตัวนั้นตัวนี้ ก็ ว่าสิเอาไปปฏิบัติแหล้วครับผมตื่นเช้ามากก็ว่าสิหาแนวมาให้เพิ่นกินแหล้วครับผม ก็ว่าสิลองเฮ็ดตามคำแนะนำเบิ่งว่า ตื่นขึ้นมาก็สภาพนี้แหละครับผมพี่น้องบ่ทันครับผม เรียบร้อยแล้วบ่ทันครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เป็นห่วงเนาะครับเนาะ บ่ทันอีหลีครับพี่น้องตื่นขึ้นมาก็สภาพนี้เลยครับผมตื่นเช้ามา เฮ้ย จุกครับพี่น้องจุกแล้ว จุกพอบอกแล้ว